สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนอยู่อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อนี้ก็พิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับเมื่อนี้ก็จะมีควายเปิดราคานะครับแบ่งปันให้เกษตรกรเฮานะครับไปพัฒนาต่อยอดได้ นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับเจ้าของควายนะครับพี่ศักดิ์ครับผมพี่ศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมพี่ศักดิ์แนะนำตัวพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
อ่า ผมอยู่ในนามไอ้กลุ่มพัฒนากล้วยกล้วยกล้วยงามกล้วยแต้เฮานี่แหละครับ อยากจะ แบ่งปันพี่น้องเนาะ
ครับผม
กล้วยแม่นี่ก็ มันให้ลูกได้อีกอยู่อยากแบ่งปันกันมันก็ ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งเอาครับ
ครับผมตอนนี้ควายเฮาเนี่ยอายุหลายไปแล้วครับพี่ศักดิ์ครับ
อายุก็ กะคร่าวๆเนาะจักหกเจ็ดปีได้ครับ
หกเจ็ดปี
อยู่ประมาณหกเจ็ดปีครับ
ครับได้ลูกแล้วครับ
ประมาณสามลูก
สามลูกเนาะ
ครับ
สามลูกหกเจ็ดปีสูงหลายไปไหนครับ
สูงร้อยสี่สิบขึ้นครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวกครับ
วัดล่าสุดเลยครับมันๆเลยนะครับร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเอ็ดประมาณนี้ครับพี่น้องหรือร้อยสี่สิบบวกนะครับบวกลบครับผม
ครับ ครับ
หนึ่งถึงสองเส้นนะครับ ครับผม เดี๋ยว เราเราก่อเพิ่นเป็นเล่าได้ครับพี่สาครับ
เราก่อเราก่อบ้านๆเฮาธรรมดาเนี่ยนะครับ
บ้านเฮาธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวลูกเพิ่นเป็นไงครับตัวที่อยู่กับเฮาตอนนี้ตัวที่สาม
ก็
ลักษณะลูกเพิ่น
ลักษณะก็เฮาผสมบ้านๆธรรมดาครับก็อ้วนท้วนส้มบูรณ์ดีครับ
โอ ครับผม
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีลูกครับ
ลูกแสดงว่าแม่เพิ่นก็ ถึงกับจ่ายลูกได้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับเนาะ
ครับใจใจลูกได้ดีครับผม
ครับผมระดับหนึ่ง
เอาไปเอาไปพัฒนาได้ต่อเลยครับ
ครับแล้วตอนนี้สถานะท้องเพิ่นเป็นไงครับ
ตอนนี้สถานะคือ ผสม ไอ้แจ็คสเปโร่ไปแล้วครับ
จาก อ๋อ
ก็ต้องรอฟังผลเบิ่งว่ามันจะติดบ่ติดครับ
แจ็คสเปโร่
แจ็คสเปโร่
อยู่ที่
เอ่อแจ็คสเปโร่นี่ ปกติก็อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่เนาะแต่ตอนนี้ไปประจำการอยู่ที่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ ตอนนี้ไปประจำการอยู่ไอ้มันเที่ยงครับ
ปันเชียงของผู้พัน
เอ่อ ของพวก อ๋อ
ผู้พันอ๋อผู้พันสุเมฆนายกปันเชียงนะครับเนาะ
ของนายกบันเที่ยงพันสุเมธครับ ครับ
นะครับคนดังในวงการอีกคนหนึ่ง
ไปประจำการอยู่หันแล้ว
ครับผม เอามาเท่านี้ครับหลังจากที่ฟังประวัติเราก่อเพิ่นแล้วนะครับแม่เนี่ย
ครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งความงามนะครับลักษณะต่างๆรอบลำตัวเพิ่นครับผมเอาทางหน้าก่อนครับพี่พี่สาครับแนะนำพี่น้องกันนะครับตัวนี้พี่ศักดิ์มักเป็นจังไดครับตัวนี้ครับ
ก็ ถามว่าความมักผมก็ว่ามักมันงามมันใหญ่แล้วก็
ครับผม
เชื่องครับ
เชื่องหู
เลี้ยง เลี้ยงง่ายเชื่องกินดีกินทุกอย่าง
ครับ
รับรองว่าถ้าผู้ใดมักก็ไปเลี้ยงนี่เลี้ยงกินนี่เต็มที่ครับแม่นี่
ไม่ต้องห่วงเลยยานตะเกียวหยาบ่ท่านเนี่ยบ่ <laughs> ครับผม
เอออย่าไปเกี่ยงหยาว่าท่าน <laughs> กินเต็มที่ครับกินทุกอย่างบ่มีเหลือครับ
ครับ
กินฟางกับเบิดเร็วกินหญ้ากับเบิดเร็ว
หญ้า ฟางแห้ง ฟางแห้งหญ้าเขียว
ครับกินได้เบิดครับแม่นี่
เบิดแล้ว ครับ
บ่มีเหี้ย
ครับผม
กินได้เบิดเลี้ยงง่ายครับแล้วก็เชื่องครับ
ครับ
ไปเลี้ยงใส่ก็ได้เชื่องดีแม่นี่ผมมัก
แต่ว่า คือขอ
มักว่ามันเชื่องเลี้ยงง่ายครับ
คือขอขอแรกก็เชื่องข้อสองก็กินกินเก่งเลี้ยงง่าย
ครับ
ข้อสามนะครับในเรื่องของเขาเพิ่นก็ ถือว่าเขาเขาออกงามนะครับตัวนี้เนาะ
ครับงามครับงามงามงามครับ
ครับเขางามนะครับเป็นควายเราเกาเฮานะครับเราอีสานเฮา
ครับเป็นเป็นควายที่บ่บ่ดุร้ายครับเชื่องครับเชื่อง
ครับผม ฮู้
เชื่องอีหลีครับ
ครับ
แต่ไปเลี้ยงนี่ก็เชื่อง
เราไปที่นี่ลักษณะลำตัวเพิ่นล่ะครับเป็นไงครับ
ก็ ลำตัวตอนนี้ก็
ถือว่าดีบ่เอาทองหนาเลิกดีนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้
ใหญ่ครับ
อ่างใหญ่หนาลึก
อ่องอ่างใหญ่ครับ
ครับ
อ่องอ่างใหญ่สมบูรณ์
อ่างใหญ่ ครับผม
ควายแม่นี่ตอนนี้สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีอ้วนครับอ้วนท้วนครับผมพี่น้องครับ
ครับ สมบูรณ์ดี
ว่าเป็นกินเก่ง
ครับกินเก่งมันกินเก่งครับ
นะครับ
กินตลอด ก็จะมีกิน
หางเพิ่นก็เลยขาพับนะครับเนาะถือว่า
ครับ หางกันเลยขาพับครับ
งามระดับหนึ่งเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ไปเจอพี่น้องเพื่อสนใจก็คอยมามาเบิ่งตัวจริงอยู่ฟาร์มอยู่ขอกเขานะครับเนาะ
ครับ ครับมาเบิ่งอยู่ฟาร์มครับ
ที่ตั้งเมื่อกี้นี่พี่ศักดิ์ยังบ่บอกไปเถอะพี่น้องเขาสนใจ มาเบิ่งที่ตั้งเขาอยู่ไสครับตรงนี้ครับ
อ่าที่ตั้งอยู่ไอ อำเภอหนองหานครับ อำเภอหนองหาน
ครับผม
อยู่ข้างๆโอท็อป
ครับ
บึงบ่อเหวยครับ
ครับ
อยู่ที่ตั้งอยู่ของไอ ประธานโจครับ
อ๋ออยู่ในฟาร์มประธานโจพี่โจเลยเนาะ
ครับอยู่ในประธานฟาร์มโจเลยครับ
ครับผม โอเคหลังจากที่ฟัง ประวัติแล้วก็เบิ่งความงามเพิ่นนะครับประเทศนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งราคามาชมราคาครับพี่สาครับเผื่อพี่น้องเขาสนใจเนี่ย แบ่งปันราคาได้ครับบอกพี่น้องนะครับ
ถ้าพี่น้องสนใจก็ที่ แบ่งกัน ง่ายๆครับราคาคุยกันง่ายๆ
ครับผม
จัก จักเก้าสิบห้านี่แหละครับ
เก้าสิบห้าเนาะ
ง่ายๆแบ่งปันกันครับ
เก้าหมื่นห้าพัน
เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับ
มาคุยกันได้ครับถ้าผู้ใดสนใจครับ
ครับผม
แบ่งปันกันได้ครับเอาไปพัฒนาต่อเนาะ
ราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาเกษตรกรจับต้องได้เลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าสิเป็นสำหรับ มือใหม่นะครับเนาะอยากจะ
ครับ
ได้แม่เข้าแม่รักแม่บอกเข้านะครับไปพัฒนานะครับ ตอนที่สำคัญนี่คือตอนนี้ทองเพิ่นกับผสมกับแจ็คสเปโร่ไว้ แจ็คแจ็คนี่สายใดครับพี่โจครับ เป็นเป็นก้าวเจริญลูกก้าวเจริญ นะครับแจ็ค เพิ่งผสมไปแค่ เพิ่งผสมจากแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวยังไม่ผ่านรอบ นะครับ รอบผ่านรอบเพิ่นนะครับปกติทั่วไปก็สามรอบใช่ไหมพี่โจเนาะ
แต่ว่าเปิดราคานี้ก็คือไม่ได้เป็นราคาถ้าท้องก็จะอีกแบบถ้า
อ๋อ อ๋อแสดงว่า ตอนนี้ต้องเฝ้ามา <laughs> ต้องรีบก่อนก่อนที่เพิ่นจะท้องนะครับเนาะ
อืม แม่นครับ ตอนนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็ต้องเฝ้าก่อนแต่เพื่อท้องมากก็อาจจะคุยกันอีกราคาหนึ่ง
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็
เนาะ
แบ่งปันกันอยู่ ราคานี่ครับ งามครับแม่นี่
ครับนมครบครับสีเต่าครับพี่น้องครับ
ความงามใช้ได้เลยครับ
แต่ว่าที่ผมมักกับเอาทองเพิ่นหาเรื่องดีครับแล้วก็วงเขาเพิ่นครับ
ครับ
น่าจะใจลูกดีครับแม่ค่อยแม่เนี่ยครับ โอเคครับผม
ลูกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ราคานี้ต่อรองกันได้นะครับพี่ศักดิ์เนาะ
ครับราคานี่ต่อรองกันได้ครับ
ครับผมพอถือใจถือข้อกันกา
ครับ
อยู่ในเขตไออีสานเฮาก็อาจจะไปส่งให้ฟรีพร้อม
มาเบิ่งครับ ครับ
เนาะคอยมาคุย
ครับ
ต่อรองราคากันนะครับคุยกันง่ายครับเกษตรกรน้ำกัน ครับ สนใจก็โทรมาก่อนนะครับโทรมานัดหมายก่อนนะครับจะมาเบิ่งตัวจริงนะครับ ซื้อขายก็ขอให้เบิ่งตัวจริงก่อนนะครับเนาะ นะครับก็ตกลงซื้อขายกันนะครับ ครับผมมันนี่บาโลคนโกครับพี่ศักดิ์ก็ขอบคุณพี่ศักดิ์หลายๆครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ที่อนุญาตให้
ครับผมครับ
ชมแม่พันธุ์เฮาแล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องเอาไปพัฒนาไปต่อยอด นะครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ปลาลูก